สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch Series เจ็ด นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัว Series เจ็ด ถือว่าเป็นตัวท็อปท็อปเลยนะครับผม ตัวนี้เรียกได้ว่า สวยมากครับ เพราะมือหนึ่งซื้อมาไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ นี่นะฮะนะครับ ตัวเรือนตัวหน้าจอนะครับ สวยเงางามแวบอย่างกับมือหนึ่งเลยนะครับเนี่ยครับ ซื้อมาแทบไม่ใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใส่ซิมได้นะครับ จะมีแดงๆวงๆอย่างนี้เนาะ เป็นขนาดหน้าจอ สี่สิบห้า มิลนะครับ ใส่ซิมได้อีกต่างหากนะครับ โอ้โห เรียกว่ามาฟังก์ชันนี่โหดมากนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยครับบอกครับไม่มีรอยเลยนะฮะนี่นะฮะ สวยมากนะครับตัวนี้นะครับ สวยพระเจ้าจริงๆนะครับ นี่นะฮะ สภาพสวยสุดๆไปเลย ด้านหลังนะครับก็เรียกว่าเงาแวบเงางามทีเดียวนะฮะ ผมจะเช็ดให้ดูนะครับ เช็ดหลายรอบหน่อยขออภัยนะครับ นี่นะครับ Apple Watch นะครับ Series เจ็ด นะครับ ชี้ให้ดูนะครับ Series เจ็ด นะครับ ขนาดหน้าจอ สี่สิบห้า มิลนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว จี พี เอส and แอล ที อี ก็คือตัวใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ ด้านหลังเงาแวบนะครับนี่ครับ โอเคนะครับ มาดูเกี่ยวกับระบบภายในกันนะครับ เนี่ยปุ่มกดกดได้ปกติเนาะ เพราะว่าเครื่องใหม่มากๆเลยนะครับ นะฮะ ทัชสกรีนกันลื่นๆเลยนะครับเนี่ยครับ หน้าจอใหญ่ๆ ทัชสกรีนก็สะใจไปเลยนะครับ โอเคนะฮะ มาดูเกี่ยวกับระบบภายในกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ระบบภายในก็ประมาณนี้เลย ดูที่หน้าจอปรับแสงกันดีกว่านะครับ นี่นะฮะ ปรับแสงได้ปกตินะครับ สามระดับนะครับ นี่นะฮะ แต่อยู่ระดับกลางดีกว่าเนาะ จะได้เห็นกันชัดนิดหนึ่งนะครับ โอเค เรามาถึงระบบเสียงนะฮะ บอกเลยว่า Surround นะครับ ไม่ใช่ Surround สิ เสียงดังชัดนี่แหละ Surround จะหาว่าเวอร์เกินจริงนะฮะ นี่ครับ ลดเสียงได้ปกตินะครับ หน้าจอมันใหญ่ครับ กดง่ายเลย โอเคเนาะ โอเคนะครับ มาดูสุขภาพแบตเตอรี่กันนะครับ เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ ไม่ใหม่ได้ยังไงนะฮะ ใช้กันยาวๆนะครับผม โอเค แล้วก็ทั่วไปครับ คล้ายๆกับมือถือนะ ก็จะมีบางอย่างแค่เพิ่มมาแค่นั้นเองนะครับ ตามนี้เลยเนาะ ที่ประเด็นสำคัญคือของตัวนี้ที่มาก็คือ มันจะมีการพวกวัดออกซิเจนในเลือดอะไรพวกนี้นะครับ เพิ่มการออกกำลังกายมาหัวจงหัวใจขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะครับ รวมๆก็คือว่าน่าใช้มากๆนะครับ ตัวนี้เนาะ โอเคนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีเป็นตัวสายล็อกนะครับ ดูสายไม่ได้แกะใช้ครับ ตัวนี้ยังอยู่เลย <laughs> สายมีสายล็อกนะครับ สายยาวแล้วก็สายสั้นนะครับ แล้วอุปกรณ์ที่เพิ่มมาอีกอย่างนึงก็คือเป็นตัว สายชาร์จของเขาเลยนะครับ สายชาร์จตัวนี้ชาร์จไวมากๆนะครับ รุ่นใหม่ๆจะไม่มีเป็นตัว หัวชาร์จหรืออะแดปเตอร์ให้แล้วนะครับ อุปกรณ์เรียกว่าครบกล่องนะครับ คู่มือคู่มือก็อยู่ครบนะครับผม มาดูกล่องกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เป็น Apple Watch นะครับ ซีรีส์ เจ็ด นะครับ ขนาดจอ สี่สิบห้า มิลนะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับผม นี่นะฮะ สี Midnight นะครับผม เป็นอลูนะครับ sport sport band นะครับ เป็นตัวสายสีดำเนาะ แล้วก็เป็นตัว cellular หรือตัวใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ ประกันยาวๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นปีนะครับ โอเคนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับ ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยครับ หรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องนะครับ แล้วก็ราคานะครับ และแจ้งที่ที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ